ในประวัติศาสตร์ของวงการดนตรี มีเรื่องเล่าขานหรือตำนานของการทำงานร่วมกัน ระหว่างนักร้องกับวงดนตรีที่เล่น backup อยู่หลายเรื่อง แต่ผมคิดว่าคงไม่มีเรื่องใดที่จะเหมือนกับการทำงานร่วมกันที่เป็นที่สนใจของคนทั่วโลก ระหว่าง Cliff Richard กับ The Shadows ครับ สวัสดีครับ ผมป๋อง Wai Chara นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาท่านย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของการทำงานร่วมกัน ระหว่างนักร้องกับวงดนตรีที่เล่น backup ให้ที่มีความลงตัวกันจนแยกไม่ออก จนหลายๆคนคิดว่าเป็นวงเดียวกันนั่นก็คือ การทำงานร่วมกันระหว่าง Cliff Richard กับวง The Shadows ครับ โดยผมจะนำเสนอเฉพาะในแง่มุมของการทำงานร่วมกัน ในช่วงเวลาที่ทั้ง Cliff Richard และ The Shadows ยังมีสัญญาร่วมกันนะครับ จะไม่ลงลึกไปถึงประวัติส่วนตัวเพราะจะต้องใช้เวลามากและคลิปคงจะยาวมาก โดยผมจะแปะลิงก์ของทั้งประวัติส่วนตัวและก็ลิงก์เพลงที่เกี่ยวข้องไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ครับ ก่อนอื่นสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจะได้นำมาเสนอให้ท่านได้รับชมอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ครับ เรื่องราวทั้งหมดได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อ Cliff Richard นักร้องหนุ่มที่มีพรสวรรค์ทั้งรูปร่างหน้าตาและน้ำเสียงที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ ได้ก้าวเข้าสู่ถนนสายดนตรี ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างตำนาน การเป็นต้นแบบของวงการดนตรีสำหรับคนรุ่นใหม่ทั่วโลก โดยมีวงดนตรี backup คู่ใจที่ผนวกเข้าด้วยกันแล้วได้สร้างชื่อเสียงกระหึ่มไปทั่วโลก ทั้งตัวนักร้องเองและวงดนตรีนั่นก็คือ The Shadows ครับ The Shadows ในยุคเริ่มต้นประกอบด้วยแฮงค์ มาวินเล่นกีตาร์ บรูซ เวลส์เล่นกีตาร์ เจต แฮร์ริสเล่นเบส และโทนี่ มีแฮนเล่นกลองครับ ช่วงหลังๆ The Shadows ก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกวงอยู่หลายครั้ง ซึ่งผมจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ The Shadows เป็นวงดนตรี Rock and Roll ที่เล่น backup ให้กับ Cliff Richard มาโดยตลอด ซึ่งต่อมาหลังจากที่หมดสัญญา The Shadows ก็ได้กลายเป็นวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่มีบทเพลงที่โด่งดังไปทั่วโลกหลายบทเพลง แม้ว่าเพลงของพวกเขาจะมีมีนักร้องก็ตาม เพลง Move It เป็นหนึ่งในบทเพลงที่โด่งดังมากของ Cliff Richard และ The Shadows ซึ่งบทเพลงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้การทำงานร่วมกันของพวกเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริง นั่นคือการผสมผสานกันอย่างลงตัวของเสียงร้องที่มีเสน่ห์ของ Cliff Richard ผนวกเข้ากับเสียงดนตรีอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของ The Shadows ได้อย่างดีเกินคาด สำหรับ The Shadows เองพวกเขาเป็นมากกว่าวงดนตรีที่เล่นสนับสนุนให้กับนักร้อง พวกเขาเป็นพลังงานทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนทั่วโลกต้องกล่าวถึง พวกเขาได้เขย่าวงการเพลงครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยบทเพลงฮิตมากมาย อย่างเช่น Summer Holiday Living Doll และ Apache เป็นต้น บทเพลงของพวกเขาไม่ใช่แค่ความบันเทิงเท่านั้นครับ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ก้าวข้ามพรมแดน ซึ่งพวกเขาได้นำผู้คนมารวมกันด้วยบทเพลงที่มีท่วงทำนองอันเป็นเอกลักษณ์ เมื่อเวลาได้ล่วงเลยไป ดนตรีและบทเพลงของพวกเขาก็ได้พัฒนาขึ้น เรื่อยๆตามยุคตามสมัย แต่จิตวิญญาณแห่งความสามัคคีและนวัตกรรมก็ไม่เคยจางหายไป ปัจจุบันมรดกของพวกเขาก็ยังคงอยู่ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักดนตรีรุ่นต่อไป ซึ่งหลายๆคนก็ได้นำเอาความมหัศจรรย์ของการทำงานร่วมกันระหว่าง Cliff Richard และ The Shadows มาเป็นต้นแบบในการทำงานร่วมกันทางดนตรีได้เป็นอย่างดีครับ เรื่องราวระหว่าง Cliff Richard และวง The Shadows นั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของนักดนตรีเท่านั้นครับ แต่มันยังเป็นบทพิสูจน์ถึงพลังแห่งการทำงานร่วมกัน ซึ่งได้สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่นี้ พวกเขาได้ร่วมกันทิ้งร่องรอยที่ไม่มีวันลบเลือนไว้บนโลกใบนี้ โดยพิสูจน์ว่าบางครั้งเรื่องราวที่พิเศษที่สุดก็คือเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของการทำงานร่วมกันระหว่าง Cliff Richard และ The Shadows ซึ่งผมได้รวบรวมสรุปไว้โดยย่อในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับผมขอเสริมประสบการณ์หรือสิ่งที่ได้รู้และได้สัมผัสกับเพลงของ Cliff Richard มาตั้งแต่สมัยที่เริ่มเล่นดนตรีใหม่ๆนะครับยังเป็นวัยรุ่น ก็ได้รู้จักเพลงของ Cliff Richard ค่อนข้างจะน้อยนะครับเนื่องจากอาจจะด้วยโดยวัยที่ค่อนข้างจะห่างกันและก็สมัยที่เป็นวัยรุ่น วิวัฒนาการของการสื่อสารในเมืองไทยนะครับในประเทศไทยก็อาจจะยังไม่ไม่ดีพอนะครับเพลงที่เราได้รู้จักก็ค่อนข้างน้อย แต่ก็ยังมีนักดนตรีรุ่นพี่ๆนะครับหลายๆท่านที่โด่งดังในประเทศไทยนี่แหละฮะก็ได้นำบทเพลงของ Cliff Richard ซึ่งร่วมงานกับ The Shadows มามาเล่นกันหลายท่านหลายบทเพลงนะครับ ผมเองยอมรับว่าน้อยมากนะครับที่ได้รู้จักเพลงของ Cliff Richard ก็เล่นอยู่ไม่กี่เพลงนะครับก็อย่างเช่นสมัยก่อนนะฮะเป็นเพลง The Young Ones Evergreen Tree ประมาณนั้นนะครับเพลงสองเพลง แต่หลังๆมาก็มีเล่นเพิ่มบ้างจากคำแนะนำอย่างเช่นเพลง Summer Holiday ซึ่งถ้าเทียบกันระหว่างการรู้จัก Cliff Richard กับ The Shadows แล้วนะครับ หลังๆมาผมจะได้สัมผัสกับเพลงของ The Shadows มากกว่า เนื่องจาก ได้ ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆหลายท่านนะครับ ให้เล่นเพิ่มเติม เนื่องจาก จะต้องใช้งานจริงเอาไปเล่นที่งานโน้นงานนี้นะครับ เพลงของ Cliff Richard ก็มีบ้างก็ก็เพิ่มเติมแต่ก็ไม่มากครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เพลงของ Cliff Richard เขาก็ยังมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้อย่างไม่เสื่อมคลายครับ ถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันของ Cliff Richard และ The Shadows ก็สามารถนำมาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับ เพราะในบางเรื่องเองผมก็ยังไม่รู้นะครับ ก็จะขอบคุณมากครับ ก็หวังว่าสาระดีๆเหล่านี้จะสร้างความสุขให้กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ จากการที่ได้ย้อนอดีตไปพบกับเรื่องราวดีๆ และประวัติศาสตร์ทางด้านดนตรี ที่ยังอยู่ในความทรงจำของเราทุกคนครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้หรือสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาด ผมก็จะนำเรื่องราวดีๆในอดีตมาเล่าสู่ท่านฟังเป็นประจำ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะให้ผมนำประวัติศาสตร์ของนักดนตรีวงไหน หรือนักร้องท่านใดมานำเสนอท่านก็สามารถแจ้งทางคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของวงไหนหรือนักร้องคนใดก็ได้โปรดรอติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ